สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียน 5 นาที Channel นะครับ สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 71 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้รับชมทุกท่านเลยครับที่กดติดตามนะครับ แล้วก็สามารถ รับชมคลิปย้อนหลัง วิธีการดูพระในรุ่นต่างๆนะครับ ได้ที่ กดที่ลิงก์นะครับใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ ผมก็จะแปะไว้ที่ แปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ สามารถไปกดรับชมย้อนหลังได้นะครับ <coughs> สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดูพระนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู พระของขวัญนะครับ หรือเรียกอีกอย่างคือ พระปากน้ำรุ่น4นะครับ ก็เป็นรุ่น4นะครับ พระเนื้อผง จัดสร้างเมื่อปี2514นะครับ <coughs> สำหรับ พระปากน้ำนะครับ รุ่น1รุ่น2รุ่น3นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ ทันหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อสดนะครับ ก็แต่ว่ารุ่น4ถึงแม้จะไม่ทันนะครับ แต่ว่า ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ ทันเกจิอาจารย์ในหลายๆเกจินะครับ ในปี 2514 นะครับ ซึ่งเป็นพระพศลึกนะครับ ก็ผ่านมาประมาณ 40-50 ปีนะครับ 50 กว่าปีนะครับสำหรับพระผงรุ่น4นะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ ก็มีการจัดสร้างจำนวนมากนะครับแล้ววันนี้ก็ผมก็จะมาแนะนำนะครับ มีพิมพ์สี่เหลี่ยม แล้วก็พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับแนะนำวิธีการดูนะครับว่า พระผงรุ่นนี้จะต้องดูอย่างไรนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เกริ่นนำนิดนึงนะครับว่า มีการผสมมวลสารนะครับที่เป็น แตกหักนะครับ หรือว่ามวลสารเก่านะของพระผงรุ่น1รุ่น2รุ่น3นะครับ เอามาผสมเป็นมวลสารในรุ่น4ด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับหลักการพิจารณาองค์พระนะครับ ปากน้ำรุ่น4พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ สิ่งที่เราต้องจดจำคือ แม่พิมพ์นะครับ พิมพ์ทรงความคมชัดลึกขององค์พระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ขอบนะครับ ด้านขอบนะครับ หรือร่องความลึกของการกดแม่พิมพ์ที่องค์พระนะครับ จะมีความลักษณะของจะมีความคมชัดลึก แบบคมมากๆนะครับคมชัดลึกนะครับจะไม่ตื้นนะครับ ซึ่งของเก๊นะครับรุ่นนี้นะครับจะการกดแม่พิมพ์จะตื้นๆนะครับ จะไม่คมชัดเหมือนของแท้นะครับ จุดแรกนะครับแม่พิมพ์พิมพ์ทรงนะครับจดจำให้แม่นครับ จุดที่2นะครับ ตรงบริเวณ ตรงบริเวณขั้นๆเนี่ยครับ อันนี้ผมเรียกว่าฐานหมอนนะครับ จะมี ความกลมมนสวยนะครับ มีความกลมมนสวยชัดลึกชัดเจนนะครับ ซึ่งลักษณะของเก๊นะครับจะเป็นตื้นๆนะครับของแท้จะใหญ่กลมมนสวยชัดมากเลยครับตรงบริเวณนี้นะครับ ต้องจดจำให้ดีนะครับ จุดที่3นะครับ จุดที่3นะครับ ตัว เนื่องจากพระนะครับเนื้อมวลสารพระนะครับ จะมีความ ละเอียดนะครับมีความละเอียด ของเนื้อพระนะครับมีความละเอียดของผงนะครับ จะแน่นละเอียดนะครับไม่เปื่อยยุ่ยมากนะครับเพราะว่าของเก๊นะครับ จะไม่ละเอียดนะครับจะประมาณ มีผด ผงเป็นกลมๆเต็มไปหมดนะครับของเก๊นะครับแต่ของแท้จะละเอียดนะครับ เป็นงานที่แบบ เนื้อผงที่ละเอียดนะครับ ของเก๊จะไม่เหมือนนะครับ จุดที่4นะครับ ให้เราสังเกตบริเวณตรงนิ้วมือนะครับ1 2 3นะคมชัดนะครับ จุดที่5นะครับ ตรงหัวเข่านะครับจะมีเนื้อเกินอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ จุดที่6นะครับ ให้เราสังเกตพิจารณาตรงข้อเท้าหลวงพ่อนะครับจะมีเหมือนคล้ายๆกำไลนะครับ อันนี้คือจุดพิจารณาด้านหน้านะครับจดจำให้แม่นนะครับ ต่อไปไปรับชมจุดพิจารณาด้านหลังนะครับ สำหรับจุดพิจารณาในส่วนของ องค์พระด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นหลังยันนะครับ ด้านหลังนี่ก็คือ ต้องจดจำให้แม่นในส่วนของมวลสารนะครับ ผิวเรียบนะครับผิวเรียบนะครับแล้วก็ มวลสารเนื้อองค์พระ ที่เป็นลักษณะของผงที่ละเอียดนะครับ ไม่มีผดนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายว่าลักษณะของพระเก๊นะครับจะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ จะมีเป็นเม็ดๆนะครับเม็ดๆคล้ายๆเม็ดผงรวยอยู่เต็ม เนื้อพระไปหมดเลยนะครับซึ่งเป็นผงเหมือนผงแบบผงรวยเนื้อพระนะครับไม่ละเอียดนะครับ ซึ่งงานของเก๊จะไม่เหมือนของแท้นะครับของแท้จะละเอียดนะครับ คมชัดลึกละเอียดนะครับ จุดอีกจุดหนึ่งคือด้านขอบนะครับด้านขอบข้างนะครับขอบตัดนะครับ จะมีลักษณะของฟัน มีรอยฟันตัดนะครับ ต้องจดจำเหมือนกันนะครับขอบตัดนะครับ มีรอยตัดนะครับรอยตัดนะครับ แล้วก็จุดสำคัญที่สุดของพระรุ่นนี้นะครับที่เราต้องจดจำให้แม่นคือ ผมเรียกว่าฐานหมอนนะครับ บริเวณนี้นะครับบริเวณหน้าองค์พระนะครับ จะมีความกลมมนสวยชัดเจนมากลึกกลมมนสวยชัดลึกนะครับ ซึ่งลักษณะของ พระเก๊นะครับจะเป็นแบบเล็กๆรีบๆนะครับแล้ว คือจะไม่กลมมนสวยเหมือนของแท้นะครับความลึกความละเอียด ความกลมมนสวยของฐานหมอนนะครับ จะไม่เหมือนของแท้นะครับของแท้จะกลมชัดเจนนะครับสวยนะครับ คมชัดลึกกลมมนสวยนะครับ จดจำให้แม่นนะครับลักษณะของพระนะครับ ต่อไปไปดูอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ สำหรับ อีกพิมพ์หนึ่งครับของพระ ปากน้ำรุ่น4นะครับคือพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับรุ่น ลักษณะ การจัดสร้างนะครับจะมีจัดสร้างด้วยกันสองแบบก็คือ รุ่นที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็รุ่นที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับอย่างละครึ่งๆนะครับ สำหรับพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ ลักษณะของการดูพระ ผงปากน้ำรุ่น4นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ หลักการดูที่เราต้องจดจำให้แม่นคือแม่พิมพ์นะครับพิมพ์ทรงแม่พิมพ์นะครับ พิมพ์ทรงต้องคมชัดลึกนะครับ ข้อ2นะครับ เนื้อพระนะครับมีความแน่นละเอียดนะครับ ฟูถึงจะฟูแต่แน่นละเอียดนะครับในเนื้อพระจะไม่เปื่อยยุ่ยนะครับ ซึ่งลักษณะของพระเก๊นะครับ พระเก๊จะเนื้อผงนะครับ จะเป็นผงฟูๆแบบไม่แน่นนะครับไม่ละเอียดนะครับ ไม่เหมือนกับพระแท้นะพระแท้จะแน่นๆนะครับ ในการ กดแม่พิมพ์กับพระผงจะไม่เปื่อยยุ่ยนะครับ ซึ่ง หลักการนอกจากเราจะดูความคมชัดลึกของแม่พิมพ์ที่กดนะครับ ดูองค์พระนะครับดูความคมชัดนะครับ จุดพิจารณา ในส่วนของพระ พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ ให้เราสังเกตจุดรอบๆนะครับ จุดรอบๆขอบนะครับขอบกระหนกนะครับ รอบๆนะครับจะมีความคมและมี จุดๆรอบๆนะคมชัดสวยงามนะครับ ตามร่ององค์พระนะครับลึกนะครับคมชัดลึกอย่างที่ผมบอกนะครับ จุดที่2นะครับจุดที่3นะครับบัวนะครับ ความคมชัดสวยของบัวนะครับฐานบัวนะครับ จุดที่4นะครับ เม็ดบริเวณขอบล่างนี่นะครับข้างล่างสุดนะครับใต้ฐานนะครับ จะเรียงตัวสวยนะครับ ซึ่งจะมีถ้าเป็นแม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์พระแท้จะเรียงตัวสวยนะครับ จุดสุดท้ายนะครับขอบตัดนะครับ จะมีลักษณะการขอบตัดที่เป็นรอยตัดนะครับ คล้ายๆกับพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับคล้ายๆกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก็เผื่อไปพบเจอและก็เช่าหานะครับ จะได้เช่าหาได้ถูกต้องนะครับสำหรับพระผงปากน้ำรุ่น4นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นพระ ที่ มีมวลสารนะครับ มวลสารที่ดีนะครับ ที่ดีมากนะครับ ของผงปากน้ำรุ่น1รุ่น2รุ่น3เราผสมเข้าไปนะครับ มีการจัดสร้างที่ค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถจับต้องได้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ